ไม่ตั้ง camber ได้ ตั้งให้สุดเลยว่ามันได้นิดเดียว ตัวนี้ตั้งได้น้อย
สูตรวีโก้ไว้ใช้นะตัวนี้
ฮะ
สูตรวีโก้ไว้ใช้นะ วีโก้ตั้ง
โอ้โหสอง ยาว
นางห่างอีกเยอะ ไอ้เซ็งที่สุดไม่เซ็งอะไรเซ็งกลับแล้วบางที มันไม่ยอมเข้าสักที ไม่ทำเกี่ยวเลย เป็นไง เข้าไม่ได้
เออทำเครื่องเจียจานเจียจานอยู่
ทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ออกแบบไปแล้วเดี๋ยว
ทำอะไรก็ทำไป
ได้พอจะซื้อแล้วคิดไปซื้อดีกว่า
โครงการนี้อีกสิบปี
เมษาที่เขา
อ๋อเมษานะ เชื่อเถอะโครงการพี่จ๋าแต่ละตัว ยังยังไม่ได้เกิดสัก
ไม่ต้องรีบตรงนี้
อย่ารีบคือถ้าเดินก็รู้รีบไม่รีบ คือถ้าเดินไม่รู้ก็รู้ว่ารีบไม่รีบ
มีคนมีคนไปชวนทำนั่นทำนี่มึงไม่ถามว่ากูจะมีอายุอยู่กี่ปีวะ เก้าปีกูก็ตายแล้ว
ก็รีบรีบทำใช่ไหม
เฮ้ยไม่ถามเลย เก้าปีกูก็ตายแล้ว อ่ะดูดูถ่ายถ่ายมุม camber นะข้างขวาสุด ข้างขวาขวานู้นใกล้ๆดินั่นแหละหนึ่งจุดเท่าไหร่แล้วนะ
อืม ไหนลบหนึ่งจุดสามศูนย์
เออมาเลยเห็นไหมน่ะ หนึ่งจุดเท่าไหร่สอง
ลบหนึ่งจุดสองศูนย์
อย่าลบเลย มันเหมือนดูไม่ดี
อืม
เปลี่ยนยางมาไม่ได้ตั้งเลย มันก็ปรับได้เลยได้ตั้งหนึ่ง เยอะ
ตอนแรกมันเท่าไหร่
นะ
สองสองจุดศูนย์สอง
อืม
ได้ตั้งเยอะเลยเห็นไหม ได้ตั้งสูงกว่า
เดี๋ยวไม่กินยางไปตั้งเยอะ ยางไม่ได้เปลี่ยน
เออ
ลบหนึ่งละลบหนึ่งละ
เอาหนึ่งใช้ได้แล้วแค่นี้
ยางยังไม่ได้เปลี่ยน <laughs> ล้อมันจะเต็มมันเกินไปแล้วใช่ไหมล้อมันจับถนนเต็มเกินไป
เห็นไหมมาสี่เลยเห็นไหมหมดอ่ะ หมดมาสี่แล้วตรงนี้
ล้อ ล้อจะเต็มเกินไปว่ะ
เนี่ยถึงจะได้
อย่าเพิ่งร้องให้รอเอานนก่อน
ทางซ้ายเด้อทางซ้ายสไลด์สองนะ ลบลบสองนั่นน่ะ ห้ามเกินสิบห้าที
ต้องคิดเวลาอีกอ่ะไอจะเอาขึ้นให้เขาดูเนี่ยต้องคิดนะ
ไม่
พักก่อนพักก่อนได้พัก
โหลดยาก
ถึงสามนาที
ขึ้นก่อน อ่า
มันโหลดยากเราโหลดไป เราไม่ได้ตัดต่อ มีตัดตัดเราตัดต่อ อ้าวสไลด์เลยดูเขาดูสองนะ
สอง
โอ้ไม่ไปวะ อันนี้ติด
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งท่าใหม่
โอ้ตอนนี้ติดเลยวะ
ตั้งท่า
โอ้แม่นวะ อือหือ
เขตเขตนั้นสลักไม่ออกหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
สลักเอาออกยัง เอาออกแล้ว
โอ้โหไม่ขยับเลยวะ
เอาบล็อกใหญ่เนี่ย
โอ้ไม่ขยับเลย
แน่นอนเลยตายมั้ง
ใครอีกใครอีก
ชั่วคราวกัน สองวะ มาแม่งไม่ยาก แต่คันนี้ขาดทุนแล้วนะเราตั้งแบบนี้ ไปร้านหนึ่งเสร็จแล้ว ไปขายเนี่ย ขายยัง
อืม
มีอันวะ
นี่คือนี้
โอ้โหเขา
นี่ เจ้านี้ออกใช่ไหม
อืมติดอันเดียว
นี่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 
สอง
ถนนไม่มีอ่ะถนนไปหมดแล้ว
มีสองสอง
ยาวไป
สั้นเลย
อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ทีนึงกับบล็อกไฟฟ้าจะศูนย์เออบล็อกลมจะศูนย์พัน
โอ้ยทุกวันนี้มัน
เอ้ยตรงไหนอีกวะ
นี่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 หูนี่นี่ทางนี้
ติดเนอะ
ดีอันนี้แฟน
ติดด้วยบอก
อ่านี่นี่
โอ้เยอะตัว
นี่
เพิ่งรีบเพิ่งรีบใจเย็น
เย็นแล้ว ธรรมดาเคยเห็นแต่มันเหลืออยู่สองตัว ตอนนี้เคยเลี้ยงครบเลย มันเคยเห็นแต่เหลือสองตัว
ทำไมจะเหลือน็อตตัวสองตัว
นี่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  อ๋อพ้นละเอาพ้นละ
พอละนั่นแหละพอละ ติดแล้ว
พ้นละพ้นละ
เหลือตัวหนึ่งอย่างนี้ตัวกลาง
เดี๋ยวไหนนี่ตรงกลางตัวหนึ่ง
ผมรู้ผมตั้งใจ เรื่องของผมของผม
ถอดออกเลยวะ
บอกเลย ไม่ต้องจับมีที่ถือกล้องอย่างเดียว
อ๋อ เอาเรียบร้อย
ลืมลืมหลายขั้นแล้วนะผมนึกว่าพูดเล่นนะแต่พอเราต้องขับกลับมาช่าง ของผมอยู่ไหน
ปากเป็น ดิบงูขาด
เนี่ยเนี่ยมันขาดแล้วนะมันไปแล้ว
แล้วว่าแล้วทำไมเรา แต่ที่จริงถ้าถ้าไม่ถอดมันออกกลางมันก็ได้ ถ้าไม่ ต้องเห็น คือออกอย่างนี้แล้วเกะกะออก